วันนี้จะพาไปเที่ยวแก่งโตนกับเขาชมดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวน้ำตกแก่งโตน ที่กั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะคะ นี่คือแม่น้ำเหืองค่ะ
ผู้ชมลาว ได้ตั้งชื่อ
ภูชมลาว
อ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับอรุณเช้าของวันที่หนึ่ง เรามาขึ้นภูชม ภูชมอะไรนะ
ผู้ชมลาว
ภูชมลาว
ท่าวี่ วัดเลย เริ่มจะเย็นแล้ว
หกองศานะคะ ตอนเนี้ย แต่ยังไม่ติดลบ
เริ่มจะสั่น
อืม
เออ อยู่ที่บ้านย่างก็มี
อันนี้ทางทิศตะวันออกนะคะ เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
ครับ
ตรงนี้คือพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งลาวไทย ส่วนบริเวณตรงนี้คือแม่น้ำเหืองนะคะ
อืมเครื่องราคาหนึ่งร้อยที่แล้วใช่ไหม
แม่น้ำเหืองกั้นระหว่างไทยลาวนะคะ อันนี้
แต่โค้ง
ฝั่งทางซ้ายมือเราก็คือจะเป็น
มาตรฐานเลยแต่ว่า ราคานู้นเท่านี้
ฝั่งประเทศลาว
ประมาณเท่าไหร่โค้ง
ทางขวามือนี้คือฝั่งประเทศไทยนะคะ
ช่วงนี้
อ่าแม่น้ำที่กั้นอยู่นี่คือแม่น้ำเหืองนะคะ
ซื้อ ราคาแพง
อืม
ทองขาดตลาด
ที่ไหลมาจากแม่น้ำโขงนู้นทางด้านโน้นนะคะ
เข้าไปหกหมื่น
หกหมื่น
หมื่นหมื่นห้า
อันนี้คือฝั่งลาว
อืม
นี่คือฝั่งลาวนะคะ
แต่เดี๋ยวนี้มันถูกแล้ว
นี่คือประเทศลาว
เลย
ถูกแล้ว
สปป.ลาว
ประมาณ
อันนี้ก็แม่น้ำเหือง อันนี้ก็ไทยนะคะ
อืม
อืม
ที่พักเราก็จะอยู่บริเวณแถวนี้นะคะแถวนี้
ถ้าต่อให้เสร็จสับเลยเอาเครื่องมาวางได้เลย
แถวนี้นะคะ
ต้องระวัง
เมื่อเช้าเราออกประมาณตีห้าครึ่งนะคะ
อืมมีได้
เพื่อมาชม
ล้อมฟรีไม่ต่อไม่ได้ล้อฟรี
อืม อันนี้ทางทิศพระพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
เครื่องอยู่ข้างหน้า
ภูชมดาว
เอลออน
เรารอพระอาทิตย์ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ
ไม่ต่อไม่ได้
ไปแม้ขนาดเท่านี้เนี่ย
ไม่ขึ้น
นะ
อันนี้เราจะจุดชมวิว ภูชมดาว ระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวกับประเทศไทย อันนี้คือแม่น้ำเหืองนะคะ แม่น้ำเหือง
ไปเห็นอยู่ไอ้นั่น
กั้นระหว่างไทย
อยู่ไอ้
กับสปป.ลาว อันนี้คือสปป.ลาวนะคะอันนี้
น้องหินภูกระเปาะ อันนั้นอีกแบบเว้ย
อ๋อ
อันนี้
เออแบบที่นั่นนิด
สปป. ลาว อันนี้ อันนี้คือฝั่งไทยนะคะฝั่งไทย
ก็มี
อันนี้ก็คือลานมัน
คูโบต้า
ลานมันก็รับซื้อจากสปป.
ไอ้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 โครง
ลาวนะคะ นี่มาจากตรงนี้นะคะ
พูดถึงโครง
จากนี้ให้ดู
โครงอันนั้นมัน
ดูยอดภูทางฝั่งนี้นะคะสวยมากเลยค่ะ
ผู้ผมรู้สึกจะนั่งข้างหลังนะ นั่งข้างหลังแล้วก็
สลับซับซ้อนสวยมาก
เหมือนเหมือนจะเป็นสามล้อสี่ล้ออะไร
มองเห็นหมดเลยนะคะ เนี่ย
ภูกระเปาะ
เนี่ย เนี่ยตรงนี้
อืม
ไม่เหมือน
อันนี้
แต่อันนี้เอ้า
จุดชมวิวสวยมากค่ะ
ข้างหน้าข้างหลังแต่นั่งข้างล่างนั่งนั่ง นั่ง ไปแล้ว
สลับซับซ้อนสวยมาก นี่ฝั่งไทย
ช่วงนี้เป็นเที่ยวยาก
พระอาทิตย์ไม่ค่อยขึ้นเลย ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น แต่อุณหภูมิตอนนี้ประมาณห้าองศานะคะ
เยอะเพราะว่า
ห้าองศาละ
โควิดมัน
ลดลง
มานี่หรอ
เนี่ย ช่วงนี้โควิด
หมดเลย
นะคะ คนก็เลยน้อย พอน้อยเราก็ได้ได้โอกาสตรงนี้แหละ
หมดเลย
เรามาเที่ยวกันนะคะ
อืม มีของ
อันนี้ไฮไลท์นะคะ
รถ
จุดถ่ายรูป
ยี่สิบสามคัน รับส่งไม่ไหว
นะคะ
โอ้โห
ยี่สิบสามคัน ที่จอดในตอนนั้นในภัตตาคาร
เออไม่ว่างเลย
ไม่ว่างเลย
อืม
ตกมอสิบปลายทีทีนี้ก็
โควิด
ใช่
หมดกัน
หมดเลย
ปกติคุณลุงบอกว่าถ้าไม่ติดโควิดนะคะ บริเวณนี้คนจะเต็มเลยนะคะ อ่า เสียงระฆังนะคะ รอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
กินไม่มาแล้ววันนี้ผิดนัด
เออพระอาทิตย์ติดผิดนัดละ สว่างแล้วพระอาทิตย์ยังไม่โผล่
เมฆหมอก
หมอก
บังหมดแล้ว
หมอกขึ้นเยอะ
สี่ห้าวันแล้วไม่มีหมอก
แล้ว
อากาศเย็น
แต่อากาศแต่อากาศเย็นค่ะ
อากาศเย็น
เนี่ยห้าอุณหภูมิห้าองศาแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ช่วงนั้นนี่ โอ้ยมองไม่เห็นเลย
อืม
สี่ห้าวันนี่อยู่ ไม่มี
ตรงนั้นน่าจะเป็นโขดหินที่เราไปเมื่อวานมั้งนะ ใช่ไหมตรงน้ำตกอะ ที่เป็นก้อนอยู่ตรงกลางอะแม่น้ำเหืองอะ
เขาเรียกอะไรเมื่อวานเมื่อวานเรียกอะไรนะ
แก่ง
แกง
อะไรนะ
แกงตาโตนป่ะ
ไม่ใช่แก่ง
แกงอะไรนะ อยู่แถวเนี้ยมี
แกงตูน
แกงโตน
แก่งโตนใช่ไหมคะเนี่ยที่มองเห็นก้อนหินอยู่อะ
ที่ข้ามปากห้วยนี่
ชี้ดิชี้ดิ
นี่ คือตรงนี้ แกงตูน
โอ้คนละที่นี่ดีกว่า
ฮะ คนละที่เหรอ
อืม แกงโตน นั่นไงนั่นไงไอ้นั่นน่ะ ทางข้ามลาวน่ะ
เออ
นั่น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 หลังคาแดงเห็นไหม
หลังคาแดง
ไม่นี่มันด่านศุลกากร
ด่านศุลกากร ตรงข้ามจริงๆอยู่ตรงไหน
ตรงนี้แหละ
นะ
ต้องเข้าไปในด่านใช่ไหมคะ
ใช่
เดินเข้าไปในด่าน
แต่เขาปิด
ปิด
ไม่ให้ข้ามเลยช่วงนี้
เพราะว่า
อ๋อนี่นี่คือด่าน ด่านศุลกากร
แต่ เดือนเมษายน
นากระเซ็ง ด่านนากระเซ็งข้ามไปสปป.ลาว
เดือนนี้ก็เดือนมกราแล้วอีกไม่กี่เดือนก็ปีแล้วเขาปิดอ่ะ
ตรงนี้
อืม
อืม
จะได้ข้ามแต่เฉพาะ
ด่านนากระเซ็ง
ขนส่ง
ขนส่ง รถบรรทุกขนส่งเพราะมัน
ขนส่งน้ำมัน
ใช่ น้ำมันในพวก ที่ สินค้า นั่นแหละ แต่คน
ข้าม
ข้ามไม่ได้
แต่แอบเดินข้ามได้เลย
ได้ ใช่จะ
ถ้าข้ามจริงๆก็ข้ามได้เนาะ
ข้ามก็ได้
เพราะมันระยะไม่กี่เมตรเองอะแล้วว่าห่างกัน
เดิน จอมจอมจอมได้เลยเนี่ย
อืม ได้ได้
ไทยลาวเขต